สวัสดีครับ วันนี้ RUBYSHOP จะพาทุกคนมาดูหน้างานที่งามวงศ์วานนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสาธิตเครื่องพ่นปูนฉาบรุ่น RB-M สามสิบ แอล นะครับ แต่วันนี้เรามาพ่นจริงครับ เรามาส่งลูกค้าจริง เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานเครื่องพ่นปูนของเรากันนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการพ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างก่อนพ่นกับหลังพ่นกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่คือผนังก่อนพ่นนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็นอิฐมวลเบาแผ่นใหญ่นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูผนังที่เราได้ทำการสาธิตไว้ครั้งที่แล้วนะครับ เราพ่นแล้วฉาบแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่คือผนังที่เราฉาบแล้วครับ และพ่นเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่าแข็งแรง เรียบเนียนและทนทานกว่าใช้มือครับ และจะประหยัดเวลามากขึ้นด้วย หลายครั้งนะครับที่ทางหน้างานเสร็จช้า หรือว่าปูนไม่เรียบนะครับ เครื่องของเราช่วยท่านได้ครับ เพียงแค่ท่านมีเครื่องพ่นปูนฉาบของเรานะครับ จะทำงานเสร็จไวและงานสวยเรียบเนียนอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเครื่องของเรารับประกันครับว่าประหยัดเวลาและทนทานต่อการใช้งานอย่างแน่นอนครับ และนี่คือเครื่องพ่นปูน RB-M สามสิบ แอล ของทางร้าน RUBYSHOP นะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หก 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 เจ็ด แปด ศูนย์ สอง หรือจะแอดไลน์ at rubyshop หนึ่งหกแปด สนใจดูข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท rubyshop ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ครับ วันนี้ RUBYSHOP ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ RUBYSHOP นะครับ วันนี้สวัสดีครับ